งใจว่าจะเพียรทับในใต้ต้นโพหน้าศาลา แต่เสียงพระเฒ่ากลับดึงใจเขาให้หยุดฟังโดยไม่รู้ตัว เสียงสวดและเสียงเทศนาราบเรียบลึกซึ้ง จนเหมือนกระเพื่อมอยู่ในอากาศ เขากล่าวว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ชีวิตของเราจะเปลี่ยนได้ต้องเริ่มจากใจเราเอง หากรอให้โชคช่วยหรือหวังให้ผู้อื่นช่วยตลอดเวลา ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่ที่เดิม ผู้ที่ยกตนเองขึ้นด้วยความเพียร แม้ยากจนก็จะพบทางเดินของตนได้ ดังผู้มีกำลังและปัญญา คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ทำให้เกตรู้สึกเหมือนมีบางอย่างสะกิดที่กลางอก เขาไม่เข้าใจทั้งหมด แต่รู้ว่านี่คือสิ่งที่ชีวิตเขาขาดหายไป เขานั่งอยู่นานจนชาวบ้านเริ่มทยอยกลับ เหลือเพียงลมเย็นยามค่ำลูบผ่านต้นหญ้า และเสียงจิ้งหรีดที่ดังเบาๆทั่วลานวัด คืนนั้นเขากลับบ้านช้ากว่าทุกวัน แต่ใจกลับตื่นตูมากกว่าที่เคย เกตนอนไม่หลับ ภาพชีวิตที่ผ่านมาไหลย้อนกลับมาเหมือนสายน้ำ เขาเห็นวันที่ตนถูกเหยียดหยาม เห็นวันที่ทำงานจนมือแตกแต่แทบไม่มีใคร